มาถึงทริปที่รู้สึกแบบ ทริปที่แบบวายป่วงสุดอะ แบบหนักสุด แย่สุด
ว่าป่วง
ซวยสุดมีไหม
เออมัน
เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ใช่แบบเดินป่าแต่มันเป็นที่ไปถ้ำอะค่ะไปแบบเดินในถ้ำ
อา ครับ ๆ
<chuckles> เดินในถ้ำเป็นถ้ำแม่ละนาของแม่ฮ่องสอน
โอเค ถ้ำแม่ละนา คุณโอเค
ใช่ค่ะ
คุณ
ถ้ำแม่ละนาก็คือ
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจไปเพราะว่าเพื่อนป้ายยาเหมือนกันแบบว่าเนี่ยยังไม่เคยลองไปเดินถ้ำ ก็ต้องลองดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือต้องลองเกิดมาทั้งทีต้องลองทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อือ ๆ
เชื่อคนง่ายไปก็ไป <chuckles> แล้วคือไปดูรีวิวเขาบอกว่าถ้ำก็คือเดินแต่ในถ้ำอะถ้ำมันก็ยาวประมาณ12 กิโลเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้ำจะมืดมืดแล้วก็ความคิดแรกที่เดินในถ้ำก็คือมันน่าจะอึดอัดเพราะว่า
อา ๆๆ
ถ้ำเชียงดาว
ออกซิเจนอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค
ใช่ใช่ เคยไปถ้ำเชียงดาวแล้วมันรู้สึกแบบอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ถ้ำเนี้ยมันแตกต่างกันมากเลยอะมันแบบมันเป็นถ้ำที่ใหญ่มากเลยค่ะคือมองมองขึ้นไปบนเพดานถ้ำอะมองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันอยู่สูงมาก
อืม
มันเหมือนแบบว่าเหมือนเปิดโล่งแต่ที่จริงก็คือมันก็มีแบบถ้ำปิดอยู่อะไรเงี้ยใช่มีกำแพงมีอะไรเงี้ยค่ะก็คือแต่ตอนนั้นก็คือนั่งรถตู้จากกรุงเทพอะไปแม่ฮ่องสอนเลย
อืม อืมมีกำแพงมี ครับ อา
แบบว่าโอ้โหแต่
นั่งนาน 14 12-14 ชั่วโมง
ดีโชคดีที่ ใช่
อืม
จนแบบ
นานมาก
ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบอดทนทรหดขนาดนี้เหมือนกันแล้วก็ดีที่ไม่ได้เมารถ
อืม
โค้งแม่ฮ่องสอนถ้าไม่อย่างนั้นก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะไหวจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้ไปเขาก็จะมีไกด์ท้องถิ่นเราต้องไปกับไกด์ท้องถิ่นเท่านั้น
อืม อา
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือ เหมือนแบบเขาก็บรีฟนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เตรียมเสบียงอะไรให้พร้อมแล้วก็ใช้เวลาเดินแบบอย่างน้อยมันก็แบบเกือบ10
ครับ
ชั่วโมงเลยนะคือเขาบอกว่าอยู่ในถ้ำเกือบ10 ชั่วโมงเลยนะต้องเตรียมของให้พร้อม พวกของกินอุปกรณ์ไฟฉายต้องเตรียมไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแบบกรณีไฟฉายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าก็คือทริปนั้นคือเตรียมของไปหมดทุกอย่างกระเป๋าก็คือหนักมากแล้วก็ต้องมีกระเป๋ากันน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ วันแรกที่ไปถึงก็คือเริ่มเดินช่วงประมาณ11 โมงก่อนที่จะไปถึงถ้ำค่ะเรา คือเราต้องเดินจากเข้าไปจากท้ายถ้ำ
อืม
แล้วก็ค่อยไปออกตรงหน้าถ้ำ เพราะว่าตรงไอ้ตรงท้ายถ้ำอะค่ะเราต้องเดินเข้าป่าไปอีกอะ
ครับ
ต้องเดินเดินเข้าป่าไปประมาณอีก2 โลเพื่อที่จะถึงปลายถ้ำ แล้วก็ถ้าคือออกมาอีกทีหนึ่งอะก็คือจะมืดแล้วถ้าเราเข้าข้างหน้าแล้วก็ออกทางท้ายถ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องเดินป่าต่ออีก2 โล แบบมืดๆเขาก็เลยไม่แนะนำเขาก็เลยต้องเราก็เลยต้องเดินจากท้ายถ้ำไปประมาณเนี้ยค่ะ
อืม โอเค
อ่าใช่แล้วก็พอ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ?
เข้าไปในถ้ำตอนแรกก็คือแบบ
เจออะไรไหมมีแบบเจอสิ่งลี้ลับไหมเดี๋ยวได้คุยอีกทริปหนึ่ง
สิ่งลี้ลับอะไรไม่
<chuckles>
มีหนูไม่ค่อยเจอไม่เป็นคนไม่ค่อย
เออดีแล้ว
ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นคนกลัวเหมือนกันนะคะ แต่ก็คิดในใจเหมือนกันแบบคือมันมืดมากเลยค่ะในถ้ำแบบว่า
ครับ
แล้วก็ลมเย็นมันจะมีลมที่พัดมาตลอดแล้วก็ ตอนแรกว่า
คือมันเป็น one day trip เนาะแบบไปเช้าออกเย็นถูกไหม
ใช่ เช้าออกเย็น
ไม่ได้นอนนะครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยใช้เวลาเดินอย่างน้อยก็คือ10กว่าชั่วโมงเลยนะอะไรอย่างเงี้ย จะไหวไหมนะ แล้วก็รองเท้าที่เตรียมไปก็คือเป็นต้องเป็นแบบรองเท้าที่กันลื่นได้ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้น
ครับ
มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้อะไปเดินในถ้ำอะมันจะมีพวกน้ำพวกลำธารแล้วก็ในถ้ำก็จะมีน้ำตกอีก หนูก็เลยแบบ เออเหมือนตอนแรกก็คือเดินเดินไปเดินเดินไปสลับกับแบบเหยียบน้ำเดิน เจอพื้นดินบ้างน้ำบ้างแล้วก็จะมีพวกหินงอกหินย้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเดิน
อืม
เดินเกาะกันเป็นกลุ่ม ห้ามแบบเดินคนเดียว แล้วก็เวลาส่องไฟฉายอะไรเงี้ยเขาเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ถ้าแบบเดินแยกกลุ่มก็คือเดี๋ยวถ้าหลงก็คือแบบจะตามหากันไม่เจอเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ในถ้ำก็จะแบบมีเลอะโคลนนู่นนี่นั่นเป็น
อา
ช่วงแรกที่ประมาณยังไม่ถึงครึ่งทางเนี่ยค่ะจะเดินชิลๆมากแบบเดินผ่านน้ำผ่านทรายผ่านหินดูหินงอกหินย้อยอ้าวสวยงามถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พัก
อืม
หลังจากนั้นก็คือพักกินข้าว ช่วงประมาณครึ่ง ประมาณ6กิโล ก็คือครึ่งทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือต้องค่อยๆเดินไปเพราะว่าบางทีน้ำมันก็ลึกเหมือนกันแล้วก็ต้องแบบลอยคอไต่เชือกลอยคอไปเพราะว่าน้ำข้างล่างมันลึกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็คือไม่มีชูชีพ ทีนี้ก็หนูก็ กลัวกลัวจมน้ำเหมือนกัน ก็เลยแบบ
อืมเพราะว่าเรามันมืดหมดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องจับเชือกไปตลอด
รอดหรือเปล่า ใช่ค่ะมันมืดหมด ต้องจับเชือกแล้วก็แบบก็คือเท้าไม่เจอพื้นอะมีแต่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คือแบบลอยคอไปอย่างเงี้ย
เออๆๆ
พอดีก็คือมีกระเป๋า กระเป๋าที่มันแบบ
ดำน้ำ
ใช่กระเป๋ากันน้ำที่มันลอย <chuckles> เออ ก็พยุงช่วยกันแล้วก็เพื่อนก็แบบถีบช่วยกันถีบช่วยกันแบบพากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทุลักทุเลมากอะแบบ
อา
โอ้โฮแล้วก็พอเดินเดี๋ยวเจอน้ำเดี๋ยวตัวแห้งเดี๋ยวตัวเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะรู้สึกแบบไม่สบายตัวอะค่ะ มันก็จะแบบเหมือนรู้สึกเป็นหวัดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวแบบ อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็พักกินข้าวช่วงประมาณครึ่งทาง
อืม ครับ
พอพักกินข้าวเสร็จ ครึ่งทางข้างหลังอะค่ะช่วง6กิโลเมตรสุดท้ายอะเหมือนมันไม่ใช่ทางลาบแล้วอะมันเป็นแบบต้องขึ้น
แล้วตอนพักกินข้าวก็คือกินมืดๆเนี่ยเหรอครับก็มืดๆต้องตี
กินมืดๆใช่
headlamp ที่หัวก็อาจจะเปิด
ใช่
อา
ก็คือต้องเปิดไฟต้องเตรียมไปเยอะมากเลย
โอเค อา
แล้วก็กินแบบ มืดๆทุกคนนี่หน้าก็คือช่วงพักกินข้าวทุกคนดูหน้าล้ามากแบบว่าไม่ไหวแล้ว
เออ <chuckles>
แบบว่ามาทำอะไรที่คิดในใจก็คือแบบมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ครึ่งหลัง พี่ไกด์เขาก็บอกว่าเนี่ยอีก เหมือนแบบเออใกล้จะออกแล้วอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นก็คือแบบ3-4 โมงแล้วก็คือเย็นมากแล้วอะ ก็คือ
ครับ
ต้อง หนูคิดว่าต้องรีบทำเวลารีบออกไปดีกว่า
อาๆ
แบบ ไม่อยากอยู่แล้วมันหนาวอยู่ในถ้ำคือมันหนาวเดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวปล่อยให้ตัวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ครึ่งโลหลังก็คือ
อาๆ
speed จะลดลงเพราะว่ามันต้องเหมือนปีนเขาขึ้นไปอีกอะในถ้ำค่ะมีเขาอีก
อืม
แล้วก็แบบเขาเป็นดินเหนียวที่แบบลื่นๆมันจะมีแบบน้ำมันจะช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะมันจะมีน้ำฝนตกลงมาเนาะแล้วก็ทีนี้เหมือนแบบ
อา
น้ำมันก็ น้ำข้างล่างก็ขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดินมันก็เลยจะแบบเป็นดินเหนียวดินลื่นๆเลยอะ
อืม
เวลาปีนก็คือแบบ ลื่นไถลแบบว่า ทุลักทุเลมากอะแบบว่าอยากออกไปแล้วอยากออกไปแล้วแบบไม่อยากอยู่ <chuckles>
เออ
ก็
ครับ
แล้วก็คือแบบช่วยกันตะเกียกตะกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะรองเท้าที่ว่า แบบว่า กันลื่นพวก Salomon อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีคนที่แบบเขาวิ่ง
อา
trail ไปเหมือนกัน Salomon อะไรสักอย่างหนึ่งตอนแรกก็คือเกาะพื้นดีสักพักก็คือไม่ไหวเหมือนกัน
อาเพราะดินมันเกาะมาหมดแล้วโอเค
ก็คือลื่นกันทุกคน ใช่ค่ะก็คือแบบมัน
อืม
แล้วก็คือเป็นอย่างเงี้ยเกือบ เกือบแบบ ก็คือท้ายหกกิโลสุดท้ายค่ะเป็นอย่างเงี้ยก็คือ อื้อฮือขึ้นแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงปีนขึ้นปีนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้มีรอบหนึ่งก็คือไฟฉายหนูมันไฟหมด
อืม อา
ไฟเริ่มกระพริบกระพริบแล้วอะก็คือ ชาร์จอีกอันที่ชาร์จไว้อะก็ยังแบบไม่เต็มมันก็คือมันชาร์จไปแป๊บเดียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีที่แบบมีพี่เขาให้ยืมไฟฉายแล้วก็ทีนี้หลง
อืม เฮ้ย
เกิดเออใช่ค่ะ
หลงในถ้ำเนี่ยเหรอครับโอ้โฮ
ใช่ค่ะก็คือแบบ
อา ๆ
คือ หนูอ่ะปีนตามพี่เขาไม่ทัน เหมือนแบบก็ค่อยๆปีนใช่ไหมคะไฟฉายก็ดีไฟฉายมันยังมีแสงอยู่แล้วก็ทีเนี้ยพี่เขาก็ส่งเสียงแบบตะโกนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้วทีนี้ไม่รู้ว่ามาจากทางไหนมันก้องไปหมดเลย
อา ๆ เป็นก้อง อา
ใช่ค่ะหนูก็ตอบเหมือนกันเฮ้ยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ สักพักหนึ่ง หนูก็เลยอยู่ตรงนั้นอะอยู่เฉยๆไม่อยากเดินไปไหนแล้วแล้วก็แต่ก็คือโชคดีที่แบบก็จะมีกลุ่มข้างหลังตามมา
อืม
แล้วเป็นแบบไกด์ท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่นี่มาตามนี่ก็คือหนูก็ต้องไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะตอนนั้นก็คือใจแป้วแล้วเหมือนกันแบบว่าหลงหลงในถ้ำแล้วคือแบบมันมืดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปคนเดียวแล้ว
เออ อยู่ 13 วันเป็นหมูป่าเลย โอเค
ใช่ แบบว่านึกถึงหมูป่าเหมือนกันแบบมีใครจะมาช่วยเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย
<chuckles> เออ
ก็แบบ แล้วพอใกล้จะถึงพอใกล้จะออกจากถ้ำใช่ไหมคะมันก็จะไม่ได้เป็นเขาแล้วก็จะเป็นน้ำให้เดินแบบเรื่อยๆชิวๆละแต่ทีเนี้ยมันอยู่ในถ้ำนานมันก็จะ
อืม
feel แบบล้ามาก มันเดินมานานมากตอนนั้นหนูน่าจะ
แต่ว่าตอนช่วงพีกก็คือช่วงหลงอะเนาะน่าจะหนักสุดแล้วโอเคเพราะตอนนี้ก็เริ่มพอเจอคนเจอเพื่อนไล่ทันก็เริ่มโอเค
แบบ ใช่ ก็เลยดีใจดีใจ
รีแลกซ์ขึ้นโอเค
อืม
ก็เป็นช่วงท้ายๆแล้ว
ในใจก็คือไม่มาอีกแล้วใครชวนคือจะไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วแบบมาทำไมเนี่ยอะไร
<chuckles>
แล้วเนื้อตัวก็เลอะเทอะแบบว่าคือคลุกดินคือแบบโอ้โห
เออ ครับ
ก็คือไม่อยากไปเล่าให้แม่ฟังเพราะว่ากลัวแม่จะไม่ให้ไปเที่ยวอีก
เออๆๆเออ
ใช่ค่ะอืมแต่ก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันค่ะตอนสุดท้ายก็คือแบบ หูกว่าจะออกมาแล้วพี่เขาว่าเนี่ยใกล้ถึงแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว
อืม
จะไหนทำไมมันนานจังว่าเป็นแบบก็คือเดินต่ออีกครึ่งชั่วโมงอ่ะหนูก็แบบ
ก็คือยังไม่เห็นแสงยังไม่เห็นแสงถ้ำเลย
ยังไม่เห็นแสงจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเห็น
อายังไม่เห็น
พอใกล้จะออกจากปากถ้ำอย่างเงี้ยค่ะมันจะเริ่มมีลมเย็นพัดพัดเข้ามาก็จะรู้สึกอ๋อใกล้ละใกล้จะถึงละ
อืม ใกล้แล้ว
ถึงละแต่ว่าก็อีกหลายนาทีอยู่นะคะอีกเป็น10 นาทีอะ
เออ
แล้วพอออกไปข้างนอกก็คือแบบหนาวมากทีนี้หนาวแบบว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะตอนนั้น
ครับ
เขาให้ไปช่วงเฉพาะพวกหน้าหนาวหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
อืม
ออกมาก็คือแบบต้องรีบมาผิงไฟกันไม่งั้นแบบคืออยู่ไม่ได้เลย
อืม
อ๋อเป็นอะไรที่แบบ
โอเค
<sighs>
ก็คือเป็นทริปที่หนักสุดในชีวิตแล้วที่แบบว่ารู้สึกแบบตื่นเต้นด้วยมีความยากลำบากในการเดินเนาะ
ใช่
มีประสบการณ์การพลัดหลงเออโอ้โฮแล้วถ้าเราแบบไฟฉายหมดตอนหลงนี่ก็น่าจะลำบาก
ใช่ ใช่ค่ะ
น่าจะหนักเลย
ใช่ คือลำบากมากมันมืดไปหมดก็มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะอืม
เออ